ในหลาย EP ก่อนหน้าเนี่ยผมเคยคุยให้ฟังไปถึงเรื่องของ ลักษณะหรือว่าสไตล์การทำงานของ คนที่เป็นลูกน้องของท่านหรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของท่าน หรืออาจจะเป็นผู้บังคับบัญชาของท่านก็ได้นะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็น 4 สไตล์หลักนะครับตาม DISC ซึ่ง เป็นเครื่องมือหนึ่งที่เรานำมาใช้สำหรับการเรียนรู้ทำความเข้าใจ คนแต่ละคนนะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะ บริหารจัดการในมุมที่ท่านเป็นผู้บังคับบัญชานะครับหรือในมุมที่ท่านเป็นเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็จะสามารถทำงานร่วมกัน ได้อย่างได้ใจและได้งานนะครับ ผมคุยให้ฟังไปว่าคนที่เป็น กระทิงหรือคนที่เป็น dominance คนที่เป็นนกอินทรีนะครับหรือคนที่เป็นพวก influence คนที่เป็น steadiness หรือคนพวกที่เป็นหนูนะครับ และคนที่เป็นหมีหรือคนที่เป็นพวก compliance เนี่ย มีลักษณะแบบไหนซึ่งท่านสามารถสืบค้นได้ทาง YouTube นะครับผมมีวิดีโอที่พูดถึงเรื่องของสไตล์ของคนตาม DISC นะครับท่านลองพิมพ์คำว่า DISC นะครับกับชื่อชัชวาล อรวงศ์ศุภทัตผ่านทาง YouTube ก็ จะมีวิดีโอที่ทำในเรื่องต่างๆเหล่านี้มานะครับ ใน 4 ตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะคุยให้ท่านฟังถึงวิธีการสังเกตคนแต่ละสไตล์ เริ่มต้นจากกลุ่มที่เป็นพวก dominance หรือผมเรียกว่าพวกกระทิงก่อนก็แล้วกันนะครับ ทั้งนี้เนี่ย เวลาที่สังเกตเนี่ยผมก็จะให้จุดสังเกตนะครับรวมแล้วสัก 7-8 อย่างนะครับ จุดสังเกตที่จะดูก็ได้แก่พวกสีหน้า จุดสังเกตที่จะดูก็ได้แก่พฤติกรรมที่แสดงออกบ่อยๆนะครับ จุดสังเกตที่จะดูก็ได้แก่ลักษณะการแต่งตัว ลักษณะการพูดจาน้ำเสียงนะครับ ดูความกระตือรือร้นของคน ดูสภาวะอารมณ์ของเขาเวลาที่เขาปฏิบัติกับใครคนใดคนหนึ่ง ดูลักษณะการตัดสินใจของเขาแล้วก็ดู priority หรือการจัดลำดับความสำคัญ ในการทำงานหรือจุดโฟกัสการให้ความสำคัญของเขา และอีกจุดหนึ่งก็คือ การมุ่งเน้นหรือการให้ความสำคัญของเขานะครับก็จะดูใน สัก8เรื่องก็แล้วกันเนาะ ในกรอบ8เรื่องต่างๆเหล่านี้ เริ่มต้นที่ พวก dominance นะครับที่ผมเรียกว่าพวกกระทิงนะครับ dominance เนี่ยจะสังเกตสีหน้าว่าเป็นคนหน้านิ่งๆนะดูแล้วดูดุไม่ค่อยยิ้ม ไม่ค่อยแสดงออกทางสีหน้าชัดเจน โดยเฉพาะ ถ้าจะเกิดความรู้สึกไม่พอใจเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยอันนี้สีหน้าจะชัดเจนแต่ถ้าสภาวะอารมณ์ปกติก็จะไม่ค่อยแสดงออกทางสีหน้าอะไรมากมายพฤติกรรมที่แสดงออกบ่อยๆที่เราเห็นได้บ่อยๆที่แสดงถึงการเป็น dominance ก็คือพูดจาเสียงดังครับ เน้นการสั่งการ ไม่สนใจใคร ไม่ชอบทำอะไรที่เหมือนกับคนอื่นๆครับเป็นคนกล้าโต้แย้งเป็นคนที่มีความจริงจังมุ่งมั่นกับการทำงานมาก เป็นคนที่มีความตั้งใจในการแก้ไขปัญหาเป็นคนที่กลัดไม่ปล่อย เวลาเจอปัญหาหรือเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ เขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เขาจะต้องผลักดันนะนี่คือสไตล์ของ dominance นะครับ ดูลักษณะการแต่งตัวเนาะเขาจะเลือกใช้หรือสวมใส่เสื้อผ้าที่อะไรก็ได้อะที่ทำให้เขาแต่งตัวเร็วๆ เพราะโดยลักษณะของเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนเร็วเขาจะทำอะไรค่อนข้างเร็วนะครับ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบตามแฟชั่นครับสีสันก็จะเป็นโทนเดียวไม่ดำก็ขาว หรือ จะเป็นสีอะไรก็ได้ที่เขาชอบนะครับแต่จะเป็นโทนเดียวกันแทบจะทั้งตัวนะครับหรือถ้าจะมีความแตกต่างกันบ้างก็จะไม่ใช่สีสันที่ฉูดฉาดนะครับจะไม่ใช่คนลักษณะที่ จะมีการแต่งตัวหลากสีนะครับไม่เหมือนกับพวก influence หรือพวกนักดนตรีซึ่งเดี๋ยวจะคุยต่อไปนะครับ สังเกตดูการพูดการจาน้ำเสียงของเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนพูดสั้นๆห้วนๆครับเป็นคนที่ไม่เล่นสำนวน เป็นคนที่พูดตรงๆพูดเข้าประเด็น เป็นคนที่ไม่พูดลีลาเป็นคนที่ไม่พูดจาอ้อมค้อม เป็นคนที่พูดออกแนวขวานผ่าซากตรงไปตรงมาปากกับใจตรงกันอย่างกับท่อลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือพวก dominance ในลักษณะของการพูดน้ำเสียง ที่เราสามารถสังเกตเห็นได้นะครับ มองในแง่ความกระตือรือร้น ความ active ของตัวเขาเนี่ย dominance จะเป็นคนที่กระตือรือร้นมากโดยเฉพาะในเรื่องงานนะครับเป็นคนที่จริงจังกับทุกสิ่ง เป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วครับเป็นคนที่ผลักดันเป็นคนที่มีความมุมานะเป็นคนที่เดินหน้าลุยเต็มสูบเลยเวลาจะจัดการเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะสถานการณ์ปัญหาที่อยู่ตรงหน้าเขานะครับ นี่คือลักษณะ ที่ดูในแง่ของความกระตือรือร้น ถ้าดูสภาวะอารมณ์ dominance ก็จะเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายครับเป็นคนใจร้อนแต่โกรธง่ายก็หายไว นะครับ ดูในแง่การตัดสินใจบ้างล่ะ dominance จะเป็นคนที่ตัดสินใจรวดเร็วครับไม่รอข้อมูลอะไรเยอะแยะมากมายแหละ พอรู้แล้วว่ามีข้อมูลในระดับหนึ่งก็ตัดสินใจทันทีนะครับเป็นคนที่เด็ดขาดครับตัดสินใจเด็ดขาดเป็นคนที่กล้าหาญ นะครับชอบที่จะเป็นคนตัดสินใจมากกว่าที่รอฟังคำสั่งจากคนอื่น ในทำนองหนึ่งก็ชอบที่จะสั่งคนอื่นโดยเฉพาะอาศัยการตัดสินใจของตัวเองเนี่ยมากกว่าที่จะให้คนอื่นมาสั่งนะครับนี่คือพวก dominance ถามว่าจุดเน้น หรือการให้ความสำคัญของ dominance เป็นแบบไหนคำตอบก็คือให้ความสนใจกับเรื่องงานครับเรื่องคนเอาไว้ทีหลัง งานมาก่อนความสัมพันธ์ส่วนตัวเอาไว้ทีหลังเน้นความถูกต้องมากกว่าถูกใจ แม้แต่เรื่องครอบครัวก็ตาม ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องงานมาก่อนที่จะเป็นเรื่องของครอบครัวนะครับ นี่คือจุดสังเกต ของ dominance ซึ่งผมเชื่อว่าเวลาที่ท่านต้องการดูว่าลูกน้องคนไหนของท่านเพื่อนร่วมงานคนไหนของท่านหรือหัวหน้าคนไหนของท่านเนี่ยมีลักษณะเป็น dominance ก็สังเกตเอาเรื่องต่างๆแบบนี้ จากที่ได้คุยให้ฟังไปครับ